ยก
ยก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 
ยกมองพ่อดิเอาเลยมองเร็ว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  ยก
เหมือนเต้นตามเพลง
<laughs> โยกมาหาพ่อมาหาพ่อมาเร็ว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  หาพ่อมาหาพ่อมา เร็ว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  นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง เออห้ามออกมา ปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ทุกคน ไกด์ระวังตกเลย เฮ้ยไอ้ไก่ไอ้สัตว์ ลูกฮาตายเลย